ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณวางใจได้ เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ล่าสุดรายละเอียดทางเทคนิคและคุณสมบัติเด่นต่างๆ อย่างลึกซึ้งโดยมุ่งเน้นกลุ่มผู้ใช้รถชาวไทยเป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหารถคันใหม่ที่คุ้มค่า เราคือคู่มือที่พร้อมให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาและครบถ้วน สำหรับวันนี้เราขอพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Soluna 2025 รถซับคอมแพคที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจ Toyota Soluna 2025 มาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ที่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อันเป็นที่คุ้นเคยของคนไทย การออกแบบภายนอกเน้นความคล่องตัว ความประหยัดและการใช้งานในเมืองด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย โคมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อกับกระจังหน้าที่ดูแข็งแกร่งและมีความสปอร์ต เส้นสายบนตัวถังที่ไหลลื่นจากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ ช่วยเสริมความปราดเปรียวและความหรูหราอย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนของขุมพลัง Toyota Soluna 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังประมาณ 106 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองอย่างยิ่ง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในระดับเดียวกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องแลกกับความสะดวกในการใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ Soluna 2025 ให้ความรู้สึกสบายและคุณภาพเหนือระดับเมื่อเทียบกับขนาดรถ วัสดุตกแต่งเป็นแบบสัมผัสนุ่มผสมผสานกับแถบโครเมียมอย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้เรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวก ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก มีปุ่มควบคุมแยกต่างหากสำหรับฟังก์ชันหลัก ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถใช้งานได้ง่ายและไม่สับสน ในด้านความสะดวกสบายเบาะนั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้การรองรับที่ดี พร้อมพื้นที่วางขาที่เพียงพอเบาะหลังมีพื้นที่กว้างเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กหรือผู้ที่เดินทางพร้อมผู้โดยสารเป็นประจำ ระบบเก็บเสียงได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ลดเสียงรบกวนจากถนนและเครื่องยนต์ทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายมากขึ้น ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบต่างๆ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และกล้องมองหลังในรุ่นมาตรฐานรุ่นท็อปยังมีระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนขณะถอยหลัง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ที่กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถยนต์ Toyota ด้านการขับขี่โซลูน่าให้ความนุ่มนวลและมั่นคงระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนเพื่อเน้นความนุ่มนวลมากกว่าความสปอร์ต และสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากถนนเมืองได้ดี พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาทำให้การเลี้ยวหรือจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ถึงแม้จะไม่ได้เน้นความเร้าใจแต่ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่น่าไว้วางใจและผ่อนคลาย เหมาะกับผู้ขับขี่ในชีวิตประจำวัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดประมาณ 475 ลิตรเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปเช่นการซื้อของหรือเดินทางระยะไกล และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อใส่ของยาวได้อีกด้วย จุดเด่นที่สำคัญของโซลูน่าคือค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงและมูลค่าขายต่อที่ดีซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้โตโยต้าได้รับความนิยมในตลาดมาโดยตลอด โซลูน่า 2025 ยังมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตั้งแต่รุ่นประหยัดเน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นที่มีอุปกรณ์และดีไซน์ที่ครบครันยิ่งขึ้น สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ทั้งกลุ่มผู้ใช้ที่ชอบความเรียบหรูและกลุ่มคนรุ่นใหม่ สำหรับตลาดประเทศไทยโซลูน่าเป็นชื่อที่หลายคนคุ้นเคยในฐานะรถยนต์ที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ รุ่นปี 2025 ยังคงสานต่อจุดแข็งเหล่านี้พร้อมเพิ่มความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ ด้วยเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ การเป็นเจ้าของโซลูน่าจึงยังคงง่ายดายและไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาว การกลับมาของโซลูน่าในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปลุกตำนานเก่า แต่เป็นการวางกลยุทธ์เพื่อเจาะกลุ่มตลาดที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กที่คุ้มค่าและครบครัน โดยรวมแล้ว Toyota Soluna 2025 เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ในด้านความคุ้มค่า ความสะดวกสบายและความทันสมัยแม้จะไม่ได้เน้นความโดดเด่นด้านสมรรถนะ แต่ก็ครบถ้วนในสิ่งที่ผู้ใช้รถในชีวิตประจำวันต้องการ เหมาะสำหรับผู้ที่ขับขี่ในเมือง ครอบครัวขนาดเล็ก หรือผู้ที่กำลังมองหารถคันแรกที่ไว้ใจได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากช่อง FH Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้ และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ที่เราคัดสรรมาสำหรับผู้ใช้ชาวไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า